ค่าเงินบาทจริงๆแล้วมันส่งผลกระทบยังไงกับการส่งออก ลองคิดดูง่ายๆ เมื่อ สิบ ปีก่อนนะคะหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งเหรียญสหรัฐเนี่ยเท่ากับ สี่สิบ บาท ทุกวันนี้เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบ บาท นะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยในฐานะผู้ส่งออก เราอาจจะเคยได้ หนึ่งเสื้อยืดเราได้อ่ะพูดง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือ สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ นะคะ ก็คือ สี่ร้อย บาทของเมื่อ สิบ ปีก่อน ถ้าทุกวันนี้ราคายังเท่าเดิมอยู่ ราคาจะกลายเป็น สามสิบ บาทต่อหนึ่งเหรียญ เท่ากับ สามร้อย บาท เท่านั้นเอง แต่เราเนี่ยจะอยู่ได้ไหม ด้วยความที่ค่าผ้าฝ้าย ค่าผ้าวัตถุดิบเราก็เพิ่มมากขึ้น ค่าแรงเราเองก็เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะยาก ถ้าเราจะอยู่ในราคาเดิม มูลค่าเราก็เลยต้องเพิ่มมากขึ้น หรือราคาของสินค้าเรานั่นเอง ก็เลยต้องเพิ่มมากขึ้น อันนี้มันก็ส่งให้เราเห็นถึงว่า มูลค่าเพิ่ม แต่ว่าปริมาณลด นะคะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นตัวแดงว่าปริมาณมันลด แล้วเราในฐานะดีไซเนอร์ยังดีไซเนอร์ใหม่ๆ ที่ต้องการจะเข้าไปอยู่ในตลาดแฟชั่น ตลาดการส่งออกสินค้าแฟชั่น เราจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นอย่างไร ให้ปริมาณของเราเนี่ยไม่ได้ลดลง หรือว่าไม่เป็นหนึ่งในปริมาณที่ไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น นะคะ ธุรกิจแฟชั่นเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก ใหญ่มหาศาลเลยละกัน คู่แข่งก็ค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกัน นี่เป็นภาพหนึ่งในภาพของแฟชั่นแฟร์ที่ต่างประเทศ ที่ทุกคนจะไปเปิดบูธไปออกร้าน ต้องการที่จะเป็นหนึ่งในสินค้าที่ถูก buyer หรือที่ถูกผู้ซื้อ เลือกไปเพื่อทำตลาดให้ หรือไปขายของให้นั่นเอง แล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือก เราจะทำยังไงนะคะให้เราประสบความสำเร็จได้ พี่เตยอยากจะบอกว่าไอ้การประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีทางที่เราจะประสบความสำเร็จ มันมีแต่มันไม่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยต้องฝึกฝนตัวเราเองให้ต่อสู้ เพราะว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะได้มาง่ายๆ แต่จะทำยังไงให้เราเดินไปถึงเป้าหมายของเรา เราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จ เราต้องใช้อะไรบ้าง พรสวรรค์หรือ พรแสวง หลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยพรสวรรค์ทั้งนั้น ถ้าคุณเก่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนมาดึงตัวคุณไปเป็น head designer ระดับโลกเองนะคะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยถ้าเราไม่เก่งเนี่ยถ้าเราผลักดันตัวเราเองเนี่ยเราแสวงหามัน เราหิวที่อยากจะได้มันมาเนี่ยเราเองประสบความสำเร็จได้แน่นอน ทุกวันนี้พี่เตยมองว่าพรสวรรค์กับพรแสวงต้องเดินจูงมือกันมาเลย นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญทั้งสองสิ่ง บางทีบางอย่างแล้วแต่ situation แล้วแต่สถานการณ์ บางอย่างอาจจะสำคัญกว่ากัน แต่สำหรับเรื่องพรสวรรค์เนี่ยพี่เตยมองว่าน้องๆเองมีอาจารย์ที่ดี อาจารย์ที่มีความรู้อยู่แล้ว ฝึกฝนตัวเราเองอยู่แล้ว แต่พรแสวงเราจะแสวงหามันยังไงนะคะ อันเนี้ยพี่เตยคิดว่าพี่เตยคงจะช่วยน้องๆได้ เดี๋ยวพี่เตยจะมี presentation เล็กๆ สั้นๆ เป็น ห้า ปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จที่อยากจะฝากทิ้งไว้ให้กับน้องๆ น้องๆ บางคนที่บอกว่าไม่ได้อยากเป็นดีไซเนอร์ไม่ได้อยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ไม่เป็นไร ไอ้ห้าปัจจัยหลักเนี้ยเราสามารถเอาไปปรับปรุง เอาไปพัฒนาตัวเราเองไป adapt ให้เข้ากับตัวเราเอง ให้ทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนที่สุดนะคะ เรามาลองดูก่อนเลย อันดับหนึ่งคือ สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมี ที่เราจะประสบความสำเร็จได้คือเราต้องมี know how know how ในที่นี้พี่เตยหมายถึง เราต้องรู้จักถึงศาสตร์การออกแบบและพื้นฐานของแบรนด์ พื้นฐานของธุรกิจเรา สังเกตว่าอันเนี้ยมีอยู่ด้วยกัน สอง ข้อ เป็น สอง ข้อย่อย รอบรู้ในศาสตร์ออกแบบ หนึ่ง อีกอันหนึ่งคือพื้นฐานของแบรนด์หรือพื้นฐานของธุรกิจเรานั่นเอง ปีที่แล้วพี่เตยพูดถึงแค่รู้ในศาสตร์การออกแบบ แต่ปีนี้พี่เตยขอเน้นย้ำว่าเราเองต้องรู้จักถึงแบรนด์ของเรา เราต้องรู้จักถึงธุรกิจของเราด้วย เพราะมันเนี่ยสำคัญพอๆกับการรอบรู้ในศาสตร์การออกแบบเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วน้องๆทุกคนอาจจะมองว่าแฟชั่นดีไซเนอร์มีหน้าที่เพียงแค่ดีไซน์เสื้อผ้า เมื่อดีไซน์เสื้อผ้าเสร็จทุกอย่างจบอ่าไป vacation กันได้ไปพักผ่อนตากอากาศกันได้ แต่เดี๋ยวเราลองมาคุยกับทางพี่ปูพี่โจดูว่าจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่เพียงหน้าที่ของแฟชั่นดีไซเนอร์เท่านั้น เพราะแฟชั่นดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ยต้องดูภาพรวมด้านครีเอทีฟทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกัน พี่เตยจะยกตัวอย่างจากคาร์ล ลากาเฟลเป็นดีไซเนอร์ชั้นนำระดับโลกที่ดีไซน์ให้กับห้องเสื้อ Chanel Fendi นะคะ เขาเหล่านี้เนี่ยผู้คาร์ลคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่บอกคอนเซปต์อาจจะมีการวาดรูปนิดหน่อยอส่งให้ทุกคนไปแตกลายแขนงจบพักไม่เขาทำทุกอย่างการดูแล ad ถ่ายแม้กระทั่ง ad เอง ad หรือโฆษณาที่เราเห็นของ Chanel เนี่ยเป็นฝีมือของลุงคาร์ล ลากาเฟลทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นจุดสำคัญของดีไซเนอร์แล้วว่าไม่ได้จบเพียงแค่ออกแบบเสื้อผ้า เราต้องออกแบบทุกอย่างในเชิงศิลปะทั้งหมดของแบรนด์ด้วยเช่นเดียวกัน เราจะต้อง keep in mind ถึงคำว่า brand identity brand identity คืออะไร brand identity คือตัวตนที่แท้จริงของแบรนด์ ซึ่ง brand identity เจ้านี้แบ่งออกเป็นสองขาหลักๆด้วยกัน ก็คือด้านของดีไซน์หรือด้านการออกแบบนะคะ กับอีกด้านหนึ่งคือด้านที่พี่เตยเนี่ยจะดูแลซะส่วนใหญ่คือด้าน image ของแบรนด์นะคะ brand identity มีความสำคัญอย่างไรบ้าง เราลองมาดูด้านดีไซน์นะคะ ตัวตนของดีไซน์ ตัวตนที่แท้จริงของแบรนด์ ตัวตนที่แท้จริงของแบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วมันสร้างเขาเรียกว่า ตัวตนของแบรนด์ได้เลย คือไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยในแบรนด์นั้น แต่มันจะต้องมีตัวตนของแบรนด์แฝงไว้อยู่ตรงนั้นอยู่นะคะสำหรับ Design Identity ที่เราเห็นชัดๆเลยกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยแน่นอนสิ่งที่เราเห็นก็คือชื่อแบรนด์มาก่อนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เทศทุกแบรนด์มีชื่อแบรนด์ทั้งนั้นนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เห็นชัดก็คือโลโก้แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่านั่นแหละแค่นี้สองอย่างเนี้ยเป็นตัวตนของแบรนด์แล้วแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราเองก็เห็นอยู่เช่นเดียวกันแต่อาจจะขาดความสังเกตก็คือคำว่า designing code designing code นี้คืออะไร designing code จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันไปกับแบรนด์อยู่ไปพร้อมกับชื่อแบรนด์ไปพร้อมกับโลโก้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยมีการอัปเดตตัวเราเองตลอดเวลาแต่สังเกตว่าแบรนด์ดังๆเนี่ยจะเปลี่ยนน้อยมากคือชื่อแบรนด์จะเปลี่ยนน้อยมากคือโลโก้ของแบรนด์อาจจะมีการ adapt บ้างเล็กน้อยเช่นเดียวกับคำว่า designing code designing code เดี๋ยวเราลองคิดไปตามๆกัน designing code เนี่ยจริงๆแล้วเป็นจุดเด่นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งซึ่งทำให้เราคิดถึงตัวแบรนด์และเมื่อเราคิดถึงตัวแบรนด์เราอาจจะคิดไปถึงไอ้ designing code เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น product เป็นรูปแบบของงานดีไซน์นะคะ designing code เรามีเริ่มอันที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ product หรือสินค้าของเราจะต้องบ่งบอกถึงตัวตนของเรา น้องๆรู้จักแบรนด์กันแบรนด์ Levi's ใช่ไหมคะถ้าพี่เตยคิดบอกว่า Levi's เราจะคิดถึง product อะไรที่เป็นของ Levi's กางเกงยีนนะคะนั่นคือ product ในเชิงของ designing code นะคะเป็นตัวที่เราบอกว่าอะ Lacoste คิดถึงอะไรเสื้อโปโลถูกไหมคะเป็นผ้าปีเก้โดยเฉพาะแบบฉบับของ Lacoste นั่นก็คือ product ในเชิงของ designing code นะคะแล้วถ้าเราบอกว่าเป็นรุ่นล่ะน้องๆรู้จักดีเมื่อกี้ Levi's รู้จักดีถ้าพี่เตยบอกว่ารุ่นแล้วคิดถึงรุ่นอะไรของ Levi's เป็นตัวเลขห้าศูนย์หนึ่งถูกต้องห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นจุดแรกๆเลยตัวกางเกงยีนตัวแรกๆเลยของ Levi's ด้วยซ้ำที่ถ้าพี่เตยพูดว่าน้องๆเคยได้ยินกางเกงยีนห้าศูนย์หนึ่งไหมเราจะคิดถึงอะไรกลับมาถึง Levi's เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าไอ้คำว่า designing code เนี้ยทำให้เราคิดไปถึงตัวแบรนด์และจากตัวแบรนด์เนี่ยเชื่อมโยงกลับมาถึงตัวสินค้าเราได้ด้วยเช่นเดียวกันมันจะคิดกลับไปกลับมานะคะถ้าเป็นข้อที่สามอย่างเช่น print รู้จักแบรนด์อย่าง Burberry ไหมคะ Burberry จุดเด่นของ print เขาคืออะไรลายสกอตใช่ไหมคะลายสกอตเนี่ยเป็นจุดเด่นของแบรนด์ Burberry เลยไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันไหนต่อคอลเลกชันไหนสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วห้าสิบปีที่แล้ว Burberry ก็ยังใช้ลายสกอตอยู่ทุกวันนี้ Burberry ก็ยังใช้ลายสกอตอยู่แต่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอาจจะใช้สีที่ต่างไปอาจจะมีการเพิ่มหัวใจดินสอปากกาดอกไม้อะไรเข้าไปใน ตัวดีไซน์ของเขา แต่อย่าลืมว่าไอ้ designing code เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์แน่นอน แต่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แล้วถ้า detail ล่ะ detail อาจจะเป็นอะไรที่เราสังเกตได้ยากหน่อย เคยเห็นกระเป๋าที่มีหูเป็นโซ่ๆไหมคะ ของแบรนด์อะไรเอ่ย Chanel ถูกต้อง นั่นคือ detail เล็กๆ ที่ทำให้เราลิงก์กลับไปถึงแบรนด์ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าแบรนด์ไหนยิ่งมีอายุของแบรนด์ยิ่งยาวนาน เขาก็จะ develop ไอ้คำว่า designing code อันเนี้ยได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วเราเองเนี่ยพอพูดถึงปุ๊บเรานึกออกได้เลย น้องสองคนข้างหน้าเนี่ยสามารถตอบคำถามพี่เตยได้หมด เพราะเราเองเนี่ยรู้ถึง history รู้ถึง product ของสินค้าเรา ซึ่งเป็นจุดดีนะคะ พี่เตยมองว่าจริงๆ เราต้องเป็นคนช่างสังเกต เราเป็นนักออกแบบเนี่ยเราต้องสังเกตให้มันมาก เราต้องรู้ถึง history หรือหรือประวัติของแบรนด์ให้มันมาก ลองมาถึงอันสุดท้าย color หรือสีสัน สีสันบ่งบอกถึงตัวแบรนด์นะคะ ถ้าพี่เตยยกตัวอย่างง่ายๆ อ่ะ ลองเป็นไม่ไม่ไม่ใช่แบรนด์แฟชั่นบ้าง แบรนด์ Apple Apple ที่ทำโทรศัพท์ทำ iPad อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพี่เตยบอกว่าพูดถึง Apple แล้วเราคิดถึงสี เราคิดถึงสีอะไร สีขาว <laughs> เราบอกว่าสีดำ จริงๆ แล้วขาวด้วยความที่ packaging เขาก็จะเป็นสีขาว พวกสินค้าของเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเป็นสีขาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสีในในหลักของการทำ designing code เนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญ อย่างแบรนด์แฟชั่น luxury brand เลย แบรนด์ Hermes รู้จักแบรนด์ Hermes กันใช่ไหมคะ Hermes กระเป๋าถือ Hermes รู้จักไหม เป็นสีอะไรคะ ส้ม พี่พิธีกรตอบให้เฉยเลย <laughs> เรียนเรียนแฟชั่นดีไซน์มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมความสำคัญของคำว่า designing code ที่เราจะต้องผสมผสานมันเข้าไปอยู่ในตัวสินค้าสินค้าเรานะคะ อย่างพูดจริงๆอะเอาแบรนด์ง่ายๆที่เราเห็นตั้งอยู่นี่ น้ำดื่มตราสิงห์สีคือสีอะไร ขาวฟ้า ถูกไหมคะ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตว่า Designing Code เองเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่แบรนด์แฟชั่น พวกแบรนด์ consumer product หรือหรือสินค้าอะไรต่างๆ นานาก็ตามเนี่ยใช้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แล้วก็นี่ก็คือจุดสำคัญที่ดีไซเนอร์เองเนี่ยต้องพยายามหาตัวตนของแบรนด์เอาอันเนี้ยใส่เพื่อให้เป็นตัวตนของแบรนด์ให้ได้นะคะ ตามมาก็คือ designing theme designing theme คืออะไร แต่ละ collection เราเองจะต้องมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกัน เราจะต้องมีธีมมีมีชื่อของ collection ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น designing theme เนี่ยจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยกับชื่อโลโก้หรือ designing code ในเชิงที่ว่าทุก collection หนึ่งปีมีกี่ collection สี่ collection ใช่ไหมคะสี่ collection เนี่ยไอ้ designing theme เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันเลย ไม่จำเป็นที่ต้องลิงก์กันเลย ไม่จำเป็นต้อง relate กันเลย อย่างของสิงห์ไลฟ์เอง collection Spring Summer ที่ผ่านมาของเราได้แรงบันดาลใจมาจากอังกฤษ นะคะพี่ปูให้คอนเซ็ปต์มาว่าเป็นอังกฤษอังกฤษใช้ postcode ของอังกฤษมาเป็นชื่อของคอลเลกชันเรา ถามว่าคอลเลกชันหน้าจำเป็นไหมที่จะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับอังกฤษ ไม่จำเป็น เพราะว่าเราอาจจะเปลี่ยนไปพี่ปูอาจจะบอกว่าเอ้ยคอลเลกชันหน้าเราจะไปใช้ animal print แต่ถามว่ามันจะเข้ากับแบรนด์ของสิงห์ไลฟ์ไหม เราต้องดูถึงความเหมาะสมกับตัวตนของแบรนด์เราด้วย เพราะอย่าลืมว่านอกจากเรามีศาสตร์ในการออกแบบแล้ว เราจะต้องรู้ถึงธุรกิจ รู้ถึงแบรนด์หรือยี่ห้อของสินค้าเราว่าเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน เช่นเดียวกับ product range ที่จะเป็นหน้าที่ที่ดีไซเนอร์เองเนี่ยจะต้องช่วยดีไซน์ product range คืออะไร สังเกตว่าเวลาเราทำหนึ่ง collection เนี่ยเราจะต้องมีการแยกแยะว่าอ่ะเป็นเสื้อกี่ตัว เป็น top กี่ตัว เป็น bottom หรือเป็นกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยกี่ตัว อย่างสิงห์ไลฟ์เป็นแบรนด์ที่ขายดีในเสื้อยืด เป็นไปได้ไหมที่เราจะทำผลิตเพียงแค่เสื้อยืดออกมาขาย เป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเกิดว่าเราทำเพียงแค่เสื้อยืดออกมาขาย เวลาเราพานายแบบนางแบบเราไปเดิน fashion week เดินกันโท่งโท่งโท่งในเสื้อยืดอย่างเดียวก็คงไม่งาม มันก็จะต้องมีการวางแผนอย่างอื่นให้เป็น total look หรือ look ที่ complete ที่สุดนะคะสำหรับแบรนด์แบรนด์นั้น เราอาจจะต้องมานั่งวางแผนว่าเราจะทำเสื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคอลเลกชันใน หกสิบเปอร์เซ็นต์นั้น เราจะแบ่งเป็นแขนยาวแขนสั้น คอทวงคอไม่ทวง แขนกุดคอกระเช้าอะไรก็ว่าไปนะคะสำหรับกางเกงก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าดีไซเนอร์มีหน้าที่ที่จะดีไซน์ designing code designing theme และ product range ที่จะทำให้สินค้าเรามีเอกลักษณ์ที่สูงนะคะ ด้านดีไซน์เราดูไปแล้ว เรามาลองดูด้าน image กันบ้าง image หรือภาพลักษณ์ของแบรนด์เรานะคะ ภาพลักษณ์ของแบรนด์เรา เราจะใช้การสื่อสารเป็นตัวนำร่อง เป็นตัวหลักเลยคือการสื่อสาร ว่าเราจะสื่อสารถึงใคร ผู้บริโภคจะเข้าใจแบรนด์เรามากน้อยแค่ไหนนะคะ สำหรับการสื่อสารเนี่ย communication target หรือคนที่เราจะสื่อสารด้วยเนี่ย จริงๆแล้วผู้ซื้อกับผู้ใช้จำเป็นที่จะต้องเป็นคนคนเดียวกันไหม